ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานแถลงทิศทาง ซี เอส อาร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Building Resilient Enterprise และการเสวนาในหัวข้อเรื่อง Post-COVID Strategies from Recovery to Resilience งานในวันนี้ครับ มีผมโมไนเย็นบุตรรับหน้าที่เป็นพิธีกร ความจริงต้องกราบเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ว่าก่อนจะเข้ามาในงานเนี่ย ผมก็กระซิบสอบถามท่านผู้บริหารสถาบันไทยพัฒน์นะครับ อาจารย์ถามจริงๆนะ ก่อนจะจัดงานเนี่ย อาจารย์ดูฤกษ์มาก่อนใช่ไหม ถึงกำหนดวันได้ตรงเป๊ะขนาดนี้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันรับวัคซีนล็อตแรกของไทยพอดีเนี่ย อาจารย์บอกไม่ได้ดูฤกษ์ฮะ เป็นความบังเอิญที่พอดิบพอดีเหลือเกิน แต่ความบังเอิญนี้เองครับ เป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ บนเวทีแห่งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าเกิดท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ได้ฟังการให้สัมภาษณ์หรือไปสอบถามคุณหมอท่านใดก็ตามแต่ คุณหมอทุกท่านจะพูดเหมือนกันฮะ ต่อให้เมืองไทยเรามีวัคซีน ก็ไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่าโควิด สิบเก้า จะไปจบตรงไหนและไปจบเมื่อไหร่ ดังนั้นการทำธุรกิจและการทำ ซี เอส อาร์ ยังคงอยู่ภายใต้ปัจจัยเสี่ยงและความท้าทายจากสถานการณ์โรคระบาดอยู่ครับ ดังนั้นเองความยืดหยุ่นจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการทำธุรกิจและทำ ซี เอส อาร์ ในยุคนี้ ก่อนอื่นครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติและท่านผู้บริหารท่านไหนนะครับ ที่เดินทางเข้ามาภายในงานเรียบร้อยแล้ว เมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ามาในงานมีจุดรับลงทะเบียนอยู่นะครับ ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่ามี คิว อาร์ Code ตั้งอยู่ตรงจุดรับลงทะเบียน อันนั้นไม่ใช่ไทยชนะนะฮะ แต่เป็นการสแกน e-book นะครับ แล้ว e-book เล่มนี้สำคัญมากครับ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่า โควิด สิบเก้า Business Recovery Playbook ซึ่งเป็นตัวอย่างขององค์กรในไทยเพื่อนๆของเรานี่แหละครับ ที่มีความยืดหยุ่นในการทำงาน จะได้ดูเอาไว้ จะได้ศึกษาเอาไว้จากเพื่อนๆของเราในแวดวงอุตสาหกรรมเดียวกันด้วย ว่าเขาทำอย่างไรบ้างนะครับ ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงจุดรับลงทะเบียนได้ หรือถ้าเกิดท่านไหนสแกน คิว อาร์ Code ไปแล้ว ยังเข้าไม่ถึงตัวหนังสือที่ผมพูดชื่อมา ท่านสามารถถ่ายภาพนะครับ เก็บเอาไว้ก่อน แล้วจากนั้นกลับไปออฟฟิศเมื่อไหร่ ค่อยให้ลูกน้องเราที่ออฟฟิศทำการดาวน์โหลดสแกน คิว อาร์ Code ต่ออีกทอดหนึ่งนะครับ ในลำดับแรกนี้ครับ ผมขอพาทุกท่านไปร่วมรับฟังถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้ รวมถึงทิศทาง ซี เอส อาร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับประธานสถาบันไทยพัฒน์ ดอกเตอร์พิพัฒน์ยอดพฤติการครับ
ครับขออนุญาตถอดหน้ากากสักครู่นะครับ ครับก็ กลับสวัสดีนะครับท่านผู้บริหาร เพื่อนๆพนักงาน องค์กรธุรกิจ บริษัทจดทะเบียน แล้วก็หน่วยงานรัฐวิสาหกิจแล้วก็รวมไปถึงองค์กรที่สนใจ ในภาคอื่นๆนะครับ วันนี้ ก็เป็นงานประจำปี ของสถาบันไทยพัฒน์นะครับที่เราจะมีกำหนดจัดในช่วงประมาณกุมภาพันธ์นะครับเพื่อที่จะนำเอาการสำรวจ หรือการวิจัยย่อมๆ ที่เราได้ประมวล ความเคลื่อนไหว ในแวดวง ซี เอส อาร์ แวดวงความยั่งยืนนะครับ และรวมไปถึง key term อื่นๆที่อาจจะมี คำใหม่ๆเกิดขึ้นในวงการนะครับเพื่อ ให้เราสามารถที่จะใช้เป็น input ในการที่จะ นำเอาไปประกอบการพิจารณาตัดสินใจขับเคลื่อน เรื่องของ ซี เอส อาร์ เรื่องของความยั่งยืนหรือเรื่องอื่นๆในธุรกิจที่เรามีความเกี่ยวโยงกับเรื่องเหล่านี้นะครับ ปีที่ผ่านมาก็ต้องเรียนว่าเป็นความท้าทาย สำคัญที่ภาคธุรกิจเผชิญกับเรื่องของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ จำได้ว่าเมื่อตอนที่เราจัดหกทิศทางปีที่แล้วนะครับประมาณช่วงกุมภาหลังจากนั้นเดือนหนึ่งนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็ประกาศให้เรื่องโควิดเนี่ยเป็นโรคระบาดร้ายแรงนะครับ นั้น ครบปีพอดีนะครับ เราก็มีความคาดหวังลึกๆว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่น่าเสียดายที่ว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็เกิดการระบาดระลอกใหม่ ก็เลยทำให้ ความตั้งใจของภาคธุรกิจที่จะเคลื่อน ตัวองค์กรมาอยู่ในโหมดที่เราอาจจะต้องทำธุรกิจกันอย่าง เต็มรูปแบบก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปอีกนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับที่เราได้ฟังท่านผู้ดำเนินการพูดแล้วว่าก็ก็จะมีวัคซีนล็อตแรกที่จะเข้ามาในประเทศไทยซึ่งก็เชื่อว่าจากนี้ไปสถานการณ์ก็คงจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ แต่สิ่งที่ วันนี้เราต้องมาคุยกันนะครับหลังจากที่มีการประเมินสถานการณ์ โควิด ทั้งในช่วงเผชิญเหตุนะหรือ response ปกติช่วง response เนี่ยจะเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่มีมี incident นะครับก็จะกินเวลาประมาณสัก สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับ เราได้มีการจัดทำหนังสือออกมาเล่มหนึ่งนะครับถ้าใครได้มีโอกาสเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสถาบันนะครับชื่อว่า Business Response Guidance นะเป็นการแนะนำแนวทางในการรับมือ กับโควิดซึ่ง ถ้าท่านใดอาจจะยังไม่มีโอกาสเข้าไปก็สามารถจะกลับเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ เพื่อจะทำให้ธุรกิจใน ขณะนั้นเนี่ยได้มีโอกาส พัฒนาแนวทางบางอย่าง อย่างทันท่วงทีในการรับมือ หลังจากนั้นเราก็ได้มีการจัดทำหนังสือที่เรียกว่า Business Recovery Playbook นะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นเฟสที่ถัดมาจาก Response ก็เหมือนกับว่าพอเรารับมือได้แล้วจะทำไงถึงจะฟื้นฟูสภาวะที่เราได้รับผลกระทบเนี่ยกลับไปสู่สภาวะ เกือบปกติหรือใกล้เคียงกับปกตินะครับ ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้ก็ควรจะอยู่ในมือท่านแต่ว่าเนื่องจากเราคิดว่าเพื่อเป็นการประหยัดในเรื่องของการ กระทบสิ่งแวดล้อม มีเอกสารบางเรื่องที่อาจจะลดได้นะครับเราก็เลยพัฒนาเป็นตัวหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็ท่านสามารถจะดาวน์โหลดได้ผ่าน คิว อาร์ Code อย่างที่ทางผู้ดำเนินการแจ้งนะครับอันนั้นคือคือเล่มถัดมานะครับ แต่การกลับไม่ เป็นอย่างที่หลายๆท่านคาดหวังว่าสถานการณ์มันจะกลับไปสู่ภาวะปกติ แบบเดิมนะ วันนี้คำว่า new normal หรือวิถีปกติใหม่กลายเป็นคำที่ทุกคนชินหูไปแล้วนะครับ คำนี้ เกิดขึ้นเพราะเนื่องจากปรากฏการณ์โควิดสามเรื่องนะครับ ผลลัพธ์ที่ ส่งมายังพฤติกรรมหรือวิถีการดำรงชีวิตของเราทั้งในแง่ปัจเจกและในแง่ขององค์กรก็คือ เราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปยังภาวะปกติเดิมเช่นก่อนที่เกิดโควิด นะครับ โควิดได้สร้างเอฟเฟกต์ สำคัญสำคัญสามเรื่อง ที่ทำให้พฤติกรรมของมนุษย์เปลี่ยนนะครับ แล้วเอฟเฟกต์เนี้ย มันก็ได้ทอด ผล ไปยังอนาคตแล้วอาจจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับเพราะว่าพอเมื่อพฤติกรรมของเราเปลี่ยนหลายเรื่องที่เราอาจจะไม่ย้อนกลับไปทำแบบเดิมๆอีกต่อไป นะยกตัวอย่างเช่น work from home นะครับ พฤติกรรมนี้ทุกคนในที่นี้มีประสบการณ์กับตัวเองนะครับโดยตรงนะครับ เรากำลังเข้าไปสู่วิถีของการทำงานซึ่งจากนี้ไป ที่ทำงานหรือสำนักงานอาจจะมีโฉมหน้าที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความจำเป็นในเรื่องของการมีที่นั่งประจำลดลง ความสำคัญของการที่เราจะต้องเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมจากที่ทำงานให้มีความยืดหยุ่นนะครับ ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ทักษะของการทำงานทั้งแบบรีโมทกับแบบที่อยู่ at office ก็จะต้องมีในตัวของบุคลากรแต่ละคนนะครับ แค่เอาประเด็นเรื่อง work from home ก็ทำให้การดำเนินธุรกิจในบาง sector มีทั้งเรื่องของ opportunity แล้วก็เรื่องของ threat เกิดขึ้นนะครับ อันหนึ่งที่เจอกับตัวผมเองเลยก็คือว่าถ้าเกิดท่าน จำเป็นต้องออกกำลังกายนะครับซึ่งเคยไปฟิตเนสอยู่เสมอๆเนี่ย พอฟิตเนสปิดนะครับปรากฏว่าวันนี้ พอโควิดมาอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ใช้ตามบ้านขายดีมาก นะครับเราก็ซื้อกันคนละชิ้นสองชิ้นไปเพื่อที่จะเอาไปออกกำลังกายที่บ้านเพราะว่าเราไม่สามารถจะเดินทางได้นะครับไม่สามารถจะไปในสถานที่สาธารณะได้นะครับ เฟอร์นิเจอร์เครื่องเรือน ขายดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะสำหรับเฟอร์นิเจอร์ที่อาจจะต้องใช้ในการประกอบ การจัดบ้านให้มันมีมุมที่จะสามารถ conference ได้หรือทำ Zoom meeting ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่กระเตื้องขึ้นในแง่ของยอดขายใน sector นี้นะครับ หรือแม้กระทั่งพวกที่เกี่ยวกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็ดีที่เรามีการใช้เวลากับมันมากขึ้นนะครับ อันนี้พูดถึงเฉพาะสถานภาพของการทำงานอย่างเดียวนะครับ เอฟเฟกต์ต่อมาเนี่ยหลังจากหมดชั่วโมงทำงานแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่า เราก็ไม่สามารถจะเดินทางท่องเที่ยวหรือไปพักผ่อนหย่อนใจนอกสถานที่หรือนอกบ้านได้เหมือนกันเพราะว่าสถานที่ก็ก็หลายแห่งก็ปิดนะครับวันนี้ก็เพิ่งจะมีข่าวเมื่อวานว่าสถานบริการสถานพักผ่อนหย่อนใจหลายแห่งก็เริ่มที่จะกลับมาเปิดบริการให้ครั้งหนึ่งแต่ก็ยังมีความจำกัดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ ออนไลน์กลายเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจทดแทน on ground นะครับ roam ออนไลน์ก็หมายความว่าสถานที่เที่ยวเตร่แทนที่จะเป็น physical ก็กลายเป็นที่อยู่ในออนไลน์ทั้งหมดนะครับ เรามีการใช้เวลาชั่วโมงชั่วโมงของการทำ เข้าไปในออนไลน์มากขึ้นนะครับ พวกที่เป็น Content Provider นะครับที่สามารถที่จะออกแบบเนื้อหาให้ฟิต กับกลุ่มผู้ชมนะครับนะก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าบัญชีถูก สมัครมโหฬารนะครับ มี ประเด็นเล็กๆในฝั่งตลาดทุนที่วันนี้คนรุ่น millennial ที่อาจจะไม่ได้ทำงานประจำพอมีเวลาว่างมากก็หันไปเปิดบัญชีเทรดหุ้นนะครับเทรดบิตคอยน์นะครับอยู่บนออนไลน์ทุกอย่างทุกธุรกรรมสามารถจะทำได้บนออนไลน์หมดนะครับอันนี้ก็ทำให้เวลาที่เรามีส่วนใหญ่ กลับไปสู่เรื่องของออนไลน์มากขึ้นจากเดิมอีกนะครับ แล้วก็ buy from app นะเอฟเฟกต์อันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะมีประสบการณ์ตรงเช่นเดียวกันก็คือ เราไม่สามารถจะไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตเดิมได้ไม่สามารถจะไปห้างสินค้าได้ ด้วยการจำกัดเวลาโดยจำกัดพื้นที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็กลับมาใช้แอปในการซื้อของในการซื้อสินค้า ตั้งแต่บริษัทขนาดใหญ่ยักษ์นะครับลงมาถึง chain ห้างสินค้า นะครับ modern trade นะเจ้าของตราสินค้า chain ร้านอาหารหรือแม้กระทั่งร้านค้าอิสระที่เราเห็นตาม street ทั่วๆไปเนี่ยก็ใช้ ตัวออนไลน์ในการที่เราสั่งซื้อสินค้าสั่งซื้ออาหารสั่งซื้อเครื่องดื่มนะครับ ก็กลายเป็นว่าธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องก็คือเรื่องของ Delivery ก็เติบโตขึ้นมา อย่างมีนัยสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น พฤติกรรมของมนุษย์เปลี่ยนนะวันนี้เราเสพติด การใช้แอปพลิเคชันในการซื้อสินค้า เราสามารถจะทำงานที่บ้านได้ เราสามารถที่จะใช้ออนไลน์เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจได้ ถึงแม้สถานการณ์ ideally จะกลับมาเป็นปกติ แต่เราอาจจะไม่ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมของเรากลับไปสู่สภาวะปกติแบบเดิมอีกต่อไป อันนี้ก็คือนัยยะของคำว่า new normal ที่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าพอพฤติกรรมมวลรวมของมนุษย์เปลี่ยน อันนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ ในสังคมโลกทั้งสังคมนะครับ ภาคธุรกิจก็จำเป็นที่ต้องมีมีการประเมินอุปสงค์ใหม่ ประเมินช่องทางหรือแพลตฟอร์มในการที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มผู้บริโภค หรือคู่ค้าหรือแม้กระทั่ง stakeholder ขององค์กรใหม่ทั้งหมดนะครับ เพื่อต้องการจะรองรับโอกาสเหล่านี้นะครับ ถ้าไม่ใช่โอกาสก็พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเป็น threat หรือภัยคุกคามแก่ตัวธุรกิจเองนะครับ นั้นวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าธุรกิจเองก็จำเป็นจะต้องมีการปรับตัวเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการที่รับมือกับพฤติกรรมที่เกิดจากโควิดเอฟเฟกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถ้าเราไปดูตัว nature ของธุรกิจ เราจะพบว่าก่อนที่ธุรกิจจะไป interface กับบุคคลภายนอกหรือ stakeholder ในแต่ละฟังก์ชันงานก็แล้วแต่เนี่ย core strategy ที่สำคัญที่ธุรกิจจะต้องมีการพัฒนาหรือจัดวางขึ้นมาให้เหมาะสมในแต่ละช่วงเวลาก็คือเรื่องของ corporate strategy นะครับ ปัจจุบันตัว corporate strategy เนี่ยถูก embed ด้วยประเด็นทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลหรือที่เราเรียกว่า E S G นะครับ อาจจะ assume ไกลๆว่าจากวันนี้องค์กรทุกองค์กรที่จะต้องมีการพัฒนากลยุทธ์ธุรกิจขึ้นมาเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีการพิจารณาปัจจัยด้าน E S G โดยปริยายนะครับ ถ้าเราไม่คำนึงถึงปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อม เรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การปรับตัวตามสภาพภูมิอากาศ เรื่องของ circular economy เรื่องของ waste เราก็อาจจะไม่สามารถพัฒนากลยุทธ์องค์กรให้เหมาะสมกับการที่จะ tackle ตลาดได้อีกต่อไป รวมไปถึงเรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องความเหลื่อมล้ำ เรื่องการกระจายรายได้นะการเข้าถึงบุคคลด้อยโอกาส อันนี้ก็คือประเด็นทางด้านสังคมที่ธุรกิจจำเป็นต้องพิจารณานะครับ ในปีนี้การรายงานในแบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่งที่สำนักงานเรากำหนดให้บริษัทต้องรายงาน ก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้ตอบสนองต่อการรายงานในรูปแบบหรือ format ที่เรียกว่า E S G นะครับเพราะนั้นนี่คือตัว E S G ที่มันถูก embed เข้าไปอยู่ในตัวธุรกิจในกลยุทธ์ธุรกิจโดยปริยาย ถึงแม้ว่าตัวท่านเองในฐานะที่เป็นฝ่ายกลยุทธ์หรือฝ่ายวางแผน หรือแม้กระทั่งการนำที่ปรึกษาจากภายนอกเข้ามาเนี่ยไม่พูดถึง E S G ตรงๆก็ตาม แต่จะต้องมีการพิจารณาประเด็นเหล่านี้ควบคู่ไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ พอมาช่วงปีที่ผ่านมานะครับสถานการณ์โควิดเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่ธุรกิจจำเป็นต้องหันกลับมาอย่างฉับพลันนะครับ จริงๆประเด็นเรื่องของสุขภาพ ทั้งสุขภาพบุคคลแล้วก็สุขภาพองค์กรเนี่ย มีการพูดถึงเป็น risk อยู่แล้ว ในการวิเคราะห์ความเสี่ยงของหลายๆองค์กรนะครับ เป็นเพียงแต่ว่า likelihood ที่ผ่านมาที่เราใช้ในการให้น้ำหนักเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงจนทำให้มันอยู่ในกระบวนการพัฒนา ให้มันมีส่วนผสมของเรื่องสุขภาพอยู่ในกลยุทธ์องค์กร โควิดเป็นตัวเร่งเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ priority ของเรื่องสุขภาพ กลับขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญของธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หมายความว่า ในแกนของกลยุทธ์องค์กรนอกเหนือจากการที่จะต้องมี อี เอส จี อาจจะจำเป็นจะต้องพิจารณาเรื่องของ สุขภาพองค์กรเพิ่มเติมเข้ามา เป็นหัวใจหรือเป็นแกนกลางนะครับเพราะว่าถ้าสุขภาพของบุคลากรของเราไม่ดีนะครับขาดภูมิคุ้มกันสุขภาพขององค์กรของเราไม่สามารถที่จะรองรับความท้าทายใหม่ๆได้ กลยุทธ์องค์กรก็ไปไม่ได้อยู่ดีนะครับและอันนี้คือคือภาพที่ที่อัปเดตในแง่ของการพัฒนากลยุทธ์องค์กรที่เราอยากที่จะนำเอามาเพื่อจะ remind ว่าวันนี้ประเด็นเรื่องของสุขภาพได้กลับเข้ามามีบทบาทในแง่ของการเป็นประเด็นสาระสำคัญของธุรกิจ นะครับ อย่าง สมาพันธ์ตลาดทุนโลกนะครับหรือ ดับเบิลยู เอฟ อี เขาก็มีการพูดถึงเรื่องประเด็นนี้อยู่ภายใต้ หัวข้อหนึ่งที่เรียกว่า global health นะหรือประเด็นสุขภาพโลกนะครับ ในแง่ของ จี อาร์ ไอ เองซึ่งก็เป็นองค์กรความริเริ่มทางเรื่องเรื่องของการรายงานสากลที่ทุกท่าน จำเป็นจะต้องมีการอ้างอิงเวลาที่จะทำรายงานความยั่งยืนเนี่ย ในช่วงพฤษภาคมปีที่ผ่านมาเขาก็ได้นำเอาประเด็นสุขภาพเนี่ย มาใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ อยู่ในกระบวนการวิเคราะห์สารัตภาพหรือ materiality analysis เพื่อจะทำให้ธุรกิจเนี่ย revisit เรื่องของประเด็นสุขภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ